ว่าแหมโอซามีโอกาสได้ทำชุดให้นางงามระดับนางงาม world class ใส่ ก็ทำออกมาซะพังชิบหายไปป่นป่นปี้หมดเลยอย่างเงี้ยใครเขาจะอยากมาประเทศมึงคะใครก็จบลงไปแล้วนะคะ การประกวด Miss Global International ที่ประเทศข้างบ้านเป็นเจ้าภาพจัดไป จบเป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนนี้นะคะ โดยนะสาวไทยก็ได้รองอันดับ2นะคะ ส่วนข้างบ้านล่ะคะ ตุ๊บตั้งแต่รอบ 12 คน แต่ก็ยังสร้างความภาคภูมิใจละค่ะ ให้เขาว่า โอ้โห ฉันนี่ก็ได้เข้า top 20 อาศัยความเป็นเจ้าภาพนะคะก่อแข้งก่อขาเข้ามาจนถึงรอบ top 20 ได้แต่ก็ไม่ถึงรอบ top 10 นะจ๊ะ โดนเขี่ยออกตั้งแต่ 12 คนสุดท้าย ส่วนน้องนิชการคนไทยเราก็ได้รองอันดับ 2 สมมงสมศักดิ์ศรีค่ะ นางงามเปอร์โตริโกนางสวยจริงสวยแล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ ทั้งรองแล้วก็ รองอันดับหนึ่งรองอันดับสองรองอันดับหนึ่งก็เหมาะสมตำแหน่งของเขาสวยสมมงของเขานะ ส่วนรองอันดับสองของไทยก็ สวยงามเลิศสุดในอาเซียนนะสมควรที่จะได้รับ ตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้นะไม่ได้มาพูดเรื่องตำแหน่งใครได้ใครสวยใครสมมงนะคะ วันนี้จะพามาชม ความเขมรในรูปแบบของพิธีกรนะคะ พิธีกรที่ว่าคือใคร พิธีกรคือว่าคือรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์สนะมารองอันดับหนึ่งจักรวาลของไทยเรานี่เองแอนโทเนียโพซิลนะ สวยสุด รองอันดับหนึ่งในจักรวาลนี้นะคะ เป็นรองแค่มิสยูนิเวิร์สแค่นั้นเองนะ แอนโทเนียเนี่ย ชนิดที่ว่าใส่อะไรก็สวยแล้วค่ะนะ แต่ ก็ดันมาตกม้าตายเพราะชุดงูสิงนะชาวเน็ตไทยก็แซวแรงแล้วค่ะเนี่ย ชุดงูสิงนะคะบางคนก็บอกว่าชุดเบจิต้า บางคนก็บอกว่าชุดแมงกวาง บางคนก็บอกชุดด้วง ในว่าแรงบันดาลใจของดีไซเนอร์นี่นะคะ มาจากปราสาทนครวัดพระนะ มีเหรอคนเรา เอายอดปราสาทมาทำเป็นชุด ซึ่งมันออกมาก็เนี่ยอย่างคุณที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ บางคนก็บอกว่าเบจิต้า บางคนก็บอกเปโกมอนนะ บางคนก็บอกว่าด้วงกว่าง ส่วนคุณป้าล่ะก็มองเป็นชุดแบบว่า ในหลังไซไฟแบบชุดมนุษย์ต่างดาวอะไรประมาณนี้นะในสายตาคุณป้านะ ซึ่งแอนโทเนียคนสวยระดับ รองอันดับหนึ่งจักรวาลใส่ยังสภาพขนาดนี้ แล้วถ้าคุณป้าใส่ล่ะคะ เป็นตัวอะไร เป็นด้วงกว่างชัดๆล่ะค่ะ ก็เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีไซเนอร์เนี่ยก็ออกมาแก้ตัวนะคะว่า ออกแบบเนี่ยยังไม่เป๊ะเพราะว่านางใช้เวลาแค่ 3-4 วันแต่ก็ยังทำอย่างรับผิดชอบให้มองว่าเป็นการเปิดโลกแฟชั่นของประเทศเขมรนะคะ ทีนี้ก็มีคนมาบอก มาคอมเมนต์ในเพจของ ดีไซเนอร์เนี่ยโดยดีไซเนอร์ชื่อว่าโอลิวากอง นะ ก็โพสต์ไว้แหละค่ะ เห็นแล้วก็คนสวยๆแบบ น้องแอนเราเนี่ยก็ นะขนาดสวยระดับรองอันดับหนึ่งจักรวาลยังออกมาสภาพนี้เอ้ยถ้าคุณป้าไปใส่นะก็นะ เผลอๆคนเขาจะจับไปจี่กินแล้วเนี่ย คนนี้ก็เลยบอกว่าในความคิดนะเขาไปคอมเมนต์ในเพจของมิสเตอร์อลิวากองนี่นะคะดีไซเนอร์ผู้ออกแบบชุดเนี่ยชุดอะไร แรงบันดาลใจมาจากนครวัดแต่ชาวเน็ตไทยตั้งชื่อให้ว่าชุดด้วงกว่างนะคะ ในความคิดเนี่ยคนนี้เขาชื่อแตงเกียน่าจะเป็นคนประเทศเขา คนประเทศเขายังรับไม่ได้นะคิดดูสิคุณผู้ชมค่ะในความคิดแอนโทเนียเหมาะกับชุดที่เซ็กซี่ชุดใกล้ชิดชุดสวยแต่ไม่เหมาะกับนางเสียดายถ้ามีโอกาสมิสเวิลด์คลาสขนาดนั้นควรเรียนรู้ความเหมาะสมของคนคนนั้นสักนิดและเมื่อดาราหรือนางงามมีชื่อเสียงมาประเทศเราเขาจะคิดถึงคุณเป็นคนแรกหวังว่าคุณจะยอมรับความคิดเห็นนี้เพราะฉันก็เป็นแฟนของคุณและแฟนของแอนโทเนีย เขาบอกว่าแหมโอซามีโอกาสได้ทำชุดให้นางงามระดับนางงาม world class ใส่ก็ทำออกมาซะพังชิบหายไปป่นปี้หมดเลยอย่างเงี้ยใครเขาจะอยากมาประเทศมึงคะใครก็จะอยากมาใส่ชุดมึงคะมีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยใส่ทำชุดให้คนระดับมงจักรวาลใส่เนี่ยก็ทำซะ หมดราคา ทีเนี้ยใครเขาจะอยากจะมาเนี่ยถ้าทำออกมาสวยเนี่ยใครๆมากาเหมียนก็นึกอยากจะใช้บริการของคุณ ทีแล้ว ดีไซเนอร์ออกมาตอบว่าไงเขาบอกว่าฉันก็อยากจะทำอะไรที่แตกต่างจุดประสงค์ของฉันก็คือการส่งเสริมผ้าไหมที่ฉันออกแบบเองให้กับประเทศกัมพูชาคือมือไม่ถึงไงคะ ดูแบบสเก็ตแบบ pattern เนี่ยนะดูกับชุดที่ได้ คือไม่ตรงปกอ่ะมันเป็นเรื่องปกติของประเทศนี้นะแต่ยอมรับความผิดพลาดความสังกะบวยห่วยแตกของตัวเองไหมไม่ค่ะแท้เนี่ยเห็นไหม อ้างว่าตัวเองมีเวลาน้อยแค่ 3-4 วันเขาบีบงานมึงเมื่อวานนี้และให้มึงทำชุดออกมาวันนี้เหรอทำไม่ได้ก็คือไม่ต้องทำสงสารแอนโทเนียเลยมึงเอ้ยกูซึ่งเรื่องนี้นะชาวเน็ตไทยก็มีความคิดเหมือนคุณป้าแหละคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ สงสารแอนโทเนีย โดนแกงซะ อย่างคนนี้ก็บอกว่าโอ้ยพังมากค่ะใช้เวลาปีหนึ่งก็ไม่ได้ต่างจากนี้หรอกค่ะสงสารน้องแอนใช่นะต่อให้ใช้เวลา10 ปี ดูการออกแบบนะไม่ว่าจะเป็นในชุด นางงามของเขาเองที่ทำกระทงนะเห็นไหมภาพสเก็ตเป็นแบบนี้ ตัวอย่างออกมาเดินเป็นแบบนี้สภาพนะดูชุดนี่นะเอาไว้ร่างออกมาเป็น pattern สวยงามอลังการยิ่งใหญ่ เลิศเลอ perfect แต่พอออกมาเป็นตัวจริงน้องแอนคนงาม ระดับจักรวาลสภาพเหมือนงูเหลือม สภาพเหมือนงูสิง คนนี้บอกว่าเหมือนชุดฟิกโกโลคุณผู้ชมรู้จักฟิกโกโลใช่ไหม คนนี้บอกว่าก็แถลงลงแถลงได้สมกับความเป็นเขมรมาก คนนี้บอกว่าเป็นดีไซเนอร์ปลอมไหมคะเนี่ยน่าจะนะ เรียนจบมาจากสถาบันดีไซเนอร์ของประเทศเขาละมั้งนะไม่เคยมาเรียนออกแบบแฟชั่นสากลในประเทศที่มัน เจริญรุ่งเรืองแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์สอนก็ไม่รู้จบมาจากไหนนะสอนแล้วเป็น pattern เป็นดีไซเนอร์แบบนี้ก็พอเถอะค่ะพอบอกได้เลยพอนะคะส่วนนางงามคนใดคนไหนก็แล้วแต่ที่จะไปใช้บริการชุดดีไซเนอร์ของประเทศแคมนะคะมึงเช็คก่อนนะคะเช็คก่อนขอร้องเช็คก่อนนะคะไปเดินตลาดสำเพ็งนะไปเดินพาหุรัดแพลตินัมนะอาจจะได้ชุดสวยรวยเสน่ห์เก๋ไก๋สไลเดอร์ฟันนี้เยอะได้ข่าวว่านะ นางงามของแคมเองนั้น ก็มายืมมาเช่าชุดจากประเทศไทยนางไม่กล้าใส่ชุดของดีไซเนอร์ของประเทศตัวเองดูสิแต่ วางใจให้แอนโทเนียไปใส่ชุดดีไซเนอร์ของเขมรได้จังใดฉันก็งงใจเด้อพี่น้อง คนนี้ก็เลยบอกว่าก็ฝีมือมันมีแค่นี้อะฝีมือหรือฝีตีนอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เขาบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรก่อนมาจากปราสาทนครวัดคืออะไรต้องมีธงมีนครวัด ในประเทศนี้ออกแบบอย่างอื่นไม่ได้นะแรงบันดาลใจก็คือมาจากกระทง มาจากธงมาจากนครวัด หรือไม่ก็มาจากอะไรสักอย่างหนึ่งในประเทศเขานั่นแหละค่ะ คนนี้บอกว่าโอ้ยรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง คนนี้บอกว่าไม่สวยก็คือไม่สวยค่ะอย่ามาอ้างว่าเวลาน้อย คนนี้บอกว่า หยามเรามากเอานางงามสยามมาใส่ชุดกากาก อีเหม็น คนนี้ก็เลยบอกว่า ตั้งใจดับออร่าของแอนโทเนียหรือเปล่าเพราะเห็นชุดของนางงามคนอื่นๆก็สวยดีอยู่ไม่ได้กล่าวหานะแค่สงสัยชุดนางงามคนอื่น ก็มาเช่าจากประเทศไทยไงคะ แต่ว่าวางแผนมาให้แอนโทเนียมาใส่ชุดนี้เพื่อกะว่าจะโปรโมทฝีมือดีไซเนอร์ตัวเองให้ออกไปที่ประจักษ์ในสายตาชาวโลกประมาณว่าอุ้ยแคมก็ไม่ได้น้อยหน้านะมีดีไซเนอร์ฝีมืออลังการแรงบันดาลใจมาจากนครวัดอันยิ่งใหญ่ ใส่ออกมาอาศัยเรือนร่างของจักรวาลรองจักรวาลอันดับหนึ่งนี่แหละค่ะจะโปรโมทประเทศทั้งซอฟต์พาวเวอร์ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมทั้ง เวทีประกวดทั้งผ้าไหมทั้ง แรงบันดาลใจมาจากนครวัดออกไปสู่สายตาชาวโลกหากินง่ายนะกะว่าชุกมือเปิดทุกอย่าง ยิงนกปืนเดียวได้นก2ตัวเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเอา8ตัว ยิงนกนัดเดียวจะเอาปืน8ตัว เนี่ยประมาณเนี้ยแต่มันไม่สมดังหวังเพราะอะไร เพราะความง่อยไงเพราะความกากไง เพราะอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ ฝีมืออย่างกากฝีปากยังเก่งนะคนประเทศนี้นะคนนี้บอกว่าถ้าให้คะแนนนะ10คะแนนก็ให้แค่3คะแนนความพยายามเพราะอย่างน้อยก็ยังมีความพยายามที่จะออกแบบเองอ๋ออันนี้ใจดีนิดนึง คนนี้บอกบ้งก็คือบ้งจ้า คนนี้บอกว่าดีไซเนอร์จับยัดแยกชุดราตรีกับชุดแฟนซีไม่ออกฝีมือก็ไม่ถึงระดับโลกแต่อยากอินเตอร์ใช่ มันงานระดับนี้มันใช่งานออกมาโชว์ชุดแฟนซีไหม เนาะคนนี้พูดถูก คนนี้มาถามว่าผ้าไหมใครทอขอดู story หน่อยอย่าให้รู้นะว่าซื้อไปจากไทย คนนี้บอกว่าแอนโทเนียเนี่ยเคยใส่ชุดอะไรก็สวยคุณทำได้สิ่งที่แตกต่างจริงๆคนนี้บอกว่าพูดเหมือนคุณป้าเลย กรรมต่อไปนี้คนไทยจะไปรับงานประเทศนี้นอกจากต้องกังวลมันจะชักดาบหรือเปล่าสิ่งที่ต้องกังวลเพิ่มก็คือมันจะเอาชุดอะไรให้กูใส่ขึ้นเวทีว่ากากมากๆอันนี้ก็เป็นความเห็นหลากหลายจากเสียงอึงมี่ของประชาชนคนไทยแฟนคลับของอินโทเนียละค่ะที่เห็นชุดที่น้องใส่เมื่อคืนนี้ออกมาแล้วก็โหฮือฮา ฮือฮาน้ำตาไหลกันทั้งประเทศไทยส่วนคุณผู้ชมล่ะคิดว่ายังไงกับการออกแบบของดีไซเนอร์ประเทศข้างบ้าน3นาฬิกาของเราปังโป๊ะปังพินาศ ปังปุริเย่หรือปังพินาศทั้งปังทั้งโป๊ะคุณผู้ชมคอมเมนต์ได้ที่คลิปข้างล่างนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณป้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ